สวัสดีตอนเย็นอีกเช่นเคยครับ มาเลาะไส้หนูครับพี่น้อง มีทั้งหนูพุกหนูท้องขาวครับอยู่กระจายกระจายกัน ใส่บ่วงสิ่งบ่วงดีดกับบ่วงเดือนครับ เมื่อเอิ้นเสาร์จังเขาจะมายามทีเดียวครับอ๋อ ถ้าเพิ่ง ไปรอบเสาร์ทีเดียวเลยครับเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง ไปใส่ดำบ่วงลงกันครับไม่ ขึ้นลังทางลังเนี่ยแต่ หนึ่งตัวสองตัว ท้องขาวล้วนๆครับอันนี้คือมุนในเดียงใช่ไหม นี่ท้องขาวครับพี่น้องนี่ สามตัวครับ นี่ เอา เป็นแก่งเลยครับ สามตัวไม่ได้บิ๊กๆเลย เมื่อกี้ไปยามวงเดือนครับโอ้หมาเห่าผมประกล้า ผมประกาศไทย หมามันเห่าโพด นี่รันบ่อยู่ครับ ผมว่ารันโอ้น้ำขุ่น น้ำขึ้นครับน้ำขึ้นน้ำขึ้นก็เจ้าสูบน้ำใช่ไหม วงเดือนรัน จะบ่อยู่ครับที่เดี๋ยวเอาดวงมาซ้ำ ซ้ำเท่ๆนะครับ หน้าทงเมื่อกี้นี่ว่าท่านนี่เขาไปยามดูหมาเห่าโพด ผมยัน เพื่อนว่า เอาไปยามจงต่อครับบัดนี้ เอาเลยครับ ท้องขาวอีกพี่น้องเอ้ย ท้องขาวหลายเถอะวะ โอ้นุ่ง ตัวใหญ่ครับบอกใหญ่เลยเพี่ พอดีเพื่อนเขาสั่งก็เอายาให้เขา เอ้ย ยังมันกัดเขาครับปุ่นละ นะไปดูกันต่อครับ ไม่เข้าไม่เข้า ผ่านเลยพี่น้อง โอ้ยท้องขาวเลยพี่น้อง มา โอ้หนูใหญ่ไหม ข้างหนูใหญ่เลยครับ มันก็ผ่านไปได้ปะ มันจะผ่านไปหอดวงเดือนปะ ไปดูวงเดือนก่อน ไปดูวงเดือนก่อนครับ พอดีซื้อวงเดือนไปหนึ่ง อุ้ย โอ้ย โอ้นุ่งหลายพี่น้องเลย ใช่แล้ววงเดือนผมอ่ะเอ้าดูครับพี่น้อง โอ้ยมือวันบอยู่ครับ เรียบร้อยครับโทษนะ อึบ อึบ อึบนี่ ได้ตัวแล้วครับ โอ้ ดึงสนเสือกพิษพี่น้อง หนูพุกครับผม หนูพุกใหญ่ นี่ เป็นไงได้ตัวแล้วครับ ว่าไม่อยู่ละ อ๋อสวยงามนี่นี่ ผมเก็บชุดเดียวกันครับอันนี้เราไปต่อ อย่างจุดหนึ่งพี่น้อง หนูต้องเขา กัดเขาครับบุละโอ้ โอ้ยุง ไปดูวงเดือนกัน พี่น้องมันกัดเขาคนเดียว อืมแล้ววงเดือนผมอ่ะ โอ้นั่นเลยครับอุ้ย โดนครับโดน เออ นี่ไง โอ้ หนูพุกครับผม หนูพุกเต็มที่สอง นี่สวยครับสวยสวย โอ้จะมาหนูทองเด้อ อย่าทองเลยอย่าทองเลยอีหลาย โอ้ เอา ไปเบิ่งอีกครับห้องเดือนตรงนี้อีกชุดหนึ่ง ตั้งพูดครับ ใช้มันอีกก่อน ไปครับไปต่อทั้งหมดเลย คือพันป้าอยากดูองค์สินบัตรพี่น้องไว้บัตรนี้ วงเดือนครับอ้าววงเดือนทำงานครับวันนี้ อุปสรรคตายอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาละพี่น้องช็อตเด็ดแล้วครับ ยังไม่ตาย หนาปากหู้ครับ โอ้ขันบมัดไว้คือจะเอาผ้าเอาหนีป่ะ ใหม่ๆสดๆเลยครับ อะไรที่ไหน เอาทำไมล่ะ เดี๋ยวผมขอจัดการก่อนครับ ต้องคอยว่ากันไหม มันกัดเข่าครับพี่น้องเอ้ย คนนี้ผมเดือนครับ เอ้ก็ปลาหมูเรียนพี่น้องบ่นี่หมายองบ่เนาะ ฮะ หมาหูยองพี่น้องบ่นี่ เสร็จแล้วผมเดือนผมอ่ะ แม่งมันเอเล่ ฮะ ใช่แล้ววงเดือนน่ะ วงเดือนอยู่นี่ครับแม่ง หนูเสียพี่น้อง โอ้ถึงได้แท้แบบนี้ โอ้ยหมาครับ แม่ง เด็กครับ โอ้เจ้าของหน้าดาปะเนาะเนี่ย โอ้ยแย่เลยว่ะ ขี่ล่างวงเดือนไม่เลยครับอันนี้ ขี่ตบมุนเอเลยเลย คือ ปอดหนูแม่ จะได้หรือเปล่าเอาไปต่อครับ นั่นนั่น นี่เป็นไรนี่บ่โดน คือเอียงสิวะอุ้ย โทษทีนะครับเด้อเขาเอ้ย หนูมันสะหมาหนูสะหนูใส่ครับ ขออนุญาตเก็บ ไปดูกันต่อครับ อันนี้ลั่น บ่ถือ โอ้สิดิ มันขับบุ้งเดือนนี้เลยไปกับบุ้งเดือนก็เรียบร้อยแล้วครับ ไปพูนต่อแล้วครับทีนี้ ใส่ห้างถูกปะ หลักสั้นดึกๆอยู่ครับเอาเอาเอา หลักสั้นๆนั่นนี่ น้องพุกบ่ น้องพุกเด้ออีหล่ะ ท้องขาวครับพี่น้องไม่งั้นกับเขาบุญนี่เลย โอ้ย เอาไปนี่ก่อน ต้องค่อยๆเอาครับ เอาไปหมดก่อน โอ้ย วงเดือนเหรียญหนึ่งครับ ตัวนี้นะไม่สิทธิ์หลุดขันมาบ่มากวน มามากวนโอ้ย เละบ่ได้ขาเขาคนน่ะ สนุกยองเละไปยังแล้ว เดือนเข้าไหม เท่าไหร่ ผมมัดไว้เท่าไหร่พี่น้องไว้บ้านเนี่ย มันจะเสียกปะเนี่ยเอาเท่าไหร่ ลันบ่อยู่โอ้ย ตาย เสียเสร็จแล้วครับพี่น้องปะเนี่ย ลันเฝ้าสองหลัง สามหลังเลย โอ้ลันมาอยู่ครับ เอา เอาไว้นี่ก่อนครับเดี๋ยวเอาดวงมาจัดการนั่น เอาดวงมาจัดการเลย ไปสรุปยอดเลยครับพี่น้องมาเลย สรุปยอดครับเช้านี้ มันๆครับหนูพุกสามตัวบิ๊กๆเลยครับ หนูพุกสามตัวหนูทองขาวอีกเจ็ดตัวครับหนูทองขาวลูกค้าสั่ง จะเอาไปให้เขาแต่หนูพุกก็ น่าจะ เอาไปกินเองครับกินบด กินแล้วก็ขายกินบ่พอดแล้วก็ขายครับ อ่ะ มันๆครับทริปนี้ ขอบคุณครับกับอีสานพรานสปอร์ตอึดเวียกทีมเบิ่มหนาวัง ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม กด ไลค์กดติดตามให้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ